มันไง
ใช้ได้
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เนื้อดีนะมัน
ดีไหม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น Road Trip วันที่2นะครับเรากำลังจะออกเดินทางจากขอนแก่นไปที่นครพนมกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปแวะกินอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเช้านะแถวๆมขอนี่แหละน่าจะเป็นกินอะไรดีนะต้มเลือดหมูอ่ะแต่ไปลองสำรวจดูก่อนอาจจะเป็นต้มเลือดหมูนะเช้าๆ safe
พาแวะกังสดานเหมือนพี่เดียวยังไม่เคยกิน
ๆต้มเลือดหมูตอนเช้านะไม่เคย
เป็นร้านประจำ
ได้กินสักทีเพราะตื่นสาย
เป็นร้านประจำหมูแต่ไม่รู้ยังอยู่ไหมนะไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ตาย ยังไง
แสดงว่าเดี๋ยวนี้เปิดสายเขาเคยมากิน6:30
อันนี้คือ6:30นะแต่เขาบอกว่าเขาเปิด7 โมง
ตี 5เบรกฟาสต์ไหมล่ะ
ไปตี 5เบรคฟาสต์ ไปตี 5เบรคฟาสต์กันดีกว่า
ไปตี 5เบรกฟาสต์กัน งงเลยอ่ะ ไม่ได้มานานแต่ก่อนเขาเปิด6:30อ่ะก็มีคนมานั่งกินแล้วเพราะว่าเวลาพ่อกับแม่มาก็คือแบบมาถึงแต่เช้าไง เออ6:30ไงคนมานั่งกินเอ้าเปิด7 โมง
แต่เรารอไม่ได้นะ
ใช่
เพราะว่ากว่าจะถึงนครพนมก็4 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ
เราต้องรีบกินรีบไป บายเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตี 5เบรคฟาสต์ มีเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับเนื่องจากตี 5เบรคฟาสต์ไม่เปิด เราก็ไม่รู้จะกินอะไรกันแล้วนะเราก็เลยผ่านมาเจอนี่
อะไรครับ
เป็นอะไร
ได้เลย
ก่อนเราจบมาเกือบ10 ปีแล้วเนาะเป็น10 ปีแล้วอ่ะ
10 ปี10 ปี
แต่ก่อนอ่ะประมาณสองอย่างอ่ะ15 บาทใช่ไหม
15 20
แล้วก็สามอย่างประมาณ20 25นี่แหละ20มั้งจำไม่ผิดอ่ะ
20 20ก็คือข้าวห่อสุโขทัยเป็นอะไรที่แบบ20 บาทเนี่ยแบบอิ่มจุกอ่ะแต่ก็ตามกาลเวลาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ 30 35
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก็สามอันนี้40 บาทสามอย่าง
แต่มันก็เยอะอยู่นะ
ถ้าสองอย่างแต่ถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็คือข้าวเหนียวเยอะขึ้นแล้วก็ได้กลับเยอะขึ้นอยู่
ใช่ประเด็นคือไม่รู้จะกินหมดไหมด้วยเยอะจัดโอเคเดี๋ยวมาดูสักหน่อยนี่
หมูทอดคือของโปรดที่กินบ่อยมากแต่ก่อนตับ
เรียกว่าเป็นหนึ่งอาหาร signature ที่แถวมขมันมีนะ
อืม
โคราชก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่มี
แทบไม่ค่อยเห็น
ถ้ามีก็คือเป็นร้านหมูฝอยธรรมดาหมูแผ่นหมูฝอยใส่กล่อง
ร้านข้าวหมูฝอยอันนี้มันก็จะมีกับข้าวอย่างที่เห็นไปนะ
นี่ เออ ได้เยอะมาก
ป้อนหน่อย
มันไง
ใช้ได้
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางไปนครพนมกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็นครพนมนั่นแหละ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงวัดพระธาตุพนมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบไหว้พระธาตุกันสักนิดหนึ่งนะ อะไรนะแม่บอกว่าฝาก
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อ <laughs> ลอตเตอรี่ที่วัดพระธาตุ
ห้องน้ำสุขา
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้
วัดหลวงพ่อประไสยสารคาม วัดหลวงพ่อทวดยโสธรเนี่ยว่านมหาโชคต้นหนึ่งว่านจันเจียวจันหอมต้นหนึ่งให้เอาได้
ขอบคุณครับ
จะดวงดีมีโชคมีลาภครับได้เงินเหรียญเงินใบมอเตอร์ไซค์รถเก๋งท่านญาติโยมเพิ่มเพิ่มอีก
เมื่อกี้ได้ว่านมาแบบงงๆ
มาว่ามาแบบ <laughs> ตลกมาก
<laughs>
เขาเขียน
เขียนเลข
เขาบอกว่าให้ฟรีใช่ไหม <laughs> พอรับมาแล้ว20 บาท
20ได้ไงวะ
เขียนเลขมาเว้ย เลขเดียวกับที่แม่ให้ซื้อ
เออ
ลอตเตอรี่เลยตลกมากต้องเข้าทาง
โอ้ไปทางไหนวะเนี่ย
ว้าว
มาวัดพระธาตุ มาวัดพระธาตุจะได้แมวกลับบ้านเนาะ
เป็นผู้ จ้า ก็พอเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับให้ร้องเพลงนายหายเจ็บหายป่วยขอเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตในคนในสิ่งของ ใต้สมุทรสุราษฎร์ ช่วยกัน ปัจจัยอธิษฐานหยอดตู้เหลืองให้มาเขียนชื่อจะได้อนุโมทนา
ใหญ่ มาก
ใหญ่มาก
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลในโลกา
ใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ
ลงมาดลบันดาลประทานพรให้กับท่าน
ใช่ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มา
ในการถวายปัจจัยส่วนนี้นั้น
นั่นดิ คือแบบปุบปับอะ
เพื่อทำนุบำรุง
ปุบปับมา
จริงคือไม่เคยมีแพลนจะมาเลย
ตั้งแต่ค่าน้ำค่าไฟ
โอเคเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปไหว้ข้างในนะ
18 ล้านเป็นทุนเอาในนามครอบครัวก็ได้จ้ะ รวมกันมาลงตู้เหลืองๆนั้น
รอบๆก็จะมีแบบบริจาคทำบุญนู่นนี่นะมีเครื่องรางของขลัง
นี่แหละมันรวมทุกอย่างอย่างที่ผมบอกให้
อืม
อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ
ค่าไฟ ค่าข้าวค่าน้ำลูกพระลูกเณร
ไปเราไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
แม้แต่ค่าเบี้ยเลี้ยงคนงาน
ภารกิจต่อไป
อืม
หาร้าน ข้าวเที่ยง
<laughs>
<laughs> ที่สุดแสนอร่อยในนครพนมนะแล้วก็หาที่พัก สำหรับคืนนี้ เขาบอกว่าในเมืองมันมีงานสักการะ
อะไรพญาศรีตนา
ศรีสัตนราช
ไหนไหนนะมีโพยอยู่มีโพยอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนะ พญาศรีสัตตนราชใช่
อยู่แถวริม
ตนัก คราช
โขง
ที่คนเขาไปกราบไหว้บูชากันเยอะๆช่วงเนี้ย แต่เราน่ะก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ว่ามีงาน
เพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้เลยก่อนมาถึงวัดสักแป๊บหนึ่งอะ
บังเอิญในบังเอิญอีกทีหนึ่งอะมาเราก็ไม่รู้ว่าจะมีที่พักหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปหาดูกัน ถ้าไม่มีที่พักแล้วก็
เออไม่รู้
<laughs>
ก็คงจะพอมีอยู่มั้งแต่เราก็อยากเดินเที่ยวงานนะอาจจะเป็นความบังเอิญในของเราเราจะได้เที่ยวงาน
ใช่เดี๋ยวไปรอดูกันในตัวเมืองนครพนมนะเดี๋ยวไปหาร้านกินข้าวเที่ยงก่อน
โอเค
ไป
Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love.
And now my heart beats, it beats for you.
โอเคครับ เมื่อกี้เราเช็คอินเข้าโรงแรมแล้ว เราหิวข้าวมากครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงก่อน เราจะไปร้านอะไรนะ
เออพรเทพนู่นน่ะนู่นน่ะ
พรเทพอาหารเช้า เป็นร้านหลายดาวในแอป มีโกโก้ไอต้นด้วยอยู่ข้าง <laughs> แต่ก็อยากกินปากหม้อเนาะ เพราะว่าดูจากร้านพรเทพอาหารเช้าแล้วมันคืออาหารเช้าอ่ะ กินอะไรที่แบบมันไม่ใช่อาหารเช้าบ้างแล้ว อ่ะ ปากหม้อ ปากหม้อ นี่ เฮ้ย
Like so in love and so excited 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
ชิมกันเลย อันนี้ ปากหม้อ ใส่ไข่ ใส่หมูยอ
เค็มไหม
แป้งเนียนมาก ไม่เค็ม พอดี
เขาถามว่าเค็มไหมเค็มข้นไหม
อ๋อเค็ม ถึงเครื่อง ใช้ได้
<laughs>
อันนี้ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้เป็นปากหม้อ
อืม
ข้าวเกรียบ เป็นข้าวเกรียบ แล้วก็เป็นแป้งตรงกลาง
อืม
นะ แล้วก็มีหมู กินข้าวเกรียบกรอบๆ มีความเค็มๆ แล้วก็มีแป้งนุ่มๆตรงกลาง แป้งบาง โดยรวมแล้วอร่อย ชอบอันนี้ ชอบข้าวเกรียบปากหม้อ
อืม
แต่อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวขอตัวกินก่อน อ้าว ถ้วยสุดท้ายไปเดี๋ยวเก็บร้าน <laughs> ดีนะเกือบไม่ได้กิน เมื่อกี้เราอยู่โรงแรมเราได้ยินเสียงซาวเช็ค นะ คล้ายๆกับพี่เก่งทัชยะแน่
ใช่
เราเจอตัวจริงเราถ่ายรูปไปแล้วนะโจเนี่ย
เออถ่ายรูปไปแล้ว
ตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม เดี๋ยวเราไปดูแถวแลนด์มาร์กก่อน ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นคนมันจะเยอะไหม แต่ดูแล้วเหมือนคนมันจะเยอะแน่ๆเลย เราก็เลยมาสำรวจกัน่ก่อน
ใช
แล้วเดี๋ยวไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจกันสักจุดหนึ่งก่อนนะ
เดี๋ยวจะหาคาเฟ่นั่ง
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูแถวแลนด์มาร์กก่อนนะครับ
Sometimes someone goes and takes your heart so suddenly. Sometimes someone just becomes a part of you so easily. Just like you did, took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe.
ตอนนี้เราแวะมา 76A ใช่ไหม A 76หรืออะไรนะ
76A Space
76A Space Cafe มันก็เลยมาจากตรงในเมืองที่เราเข้าพักกัน
ใกล้อยู่นะ
โอ้ไกลอยู่ประมาณสัก
3 โลอ่ะ
3-4 โลได้
Believe in real love, and now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
ไหนหน่อย ชิมชิมชิม ชิมเมกาโน่นะ <laughs> คั่วกลางอ่อน
หัวกลางอ่อนเป็นยังไง
คั่วกลางค่อนไปทางอ่อน
<laughs> เออ
<laughs> ติดเปรี้ยวนิดๆด้วยนะ
เนาะ
รสไม่ค่อยเข้มมากแต่หอมส่วนอันนี้เป็นกีวีโซดา ยังไม่อยากกินเมนูนมตอนนี้กลัวแน่นท้อง อันนี้ก็ basic กีวีโซดา นี่ ที่อยากลอง fresh butter cake เนื้อดีนะ มัน
อืม
โอ้กลิ่น butter มา ใช้ได้ใช้ได้ แต่ค่อนไปทางหวาน
อืม
อาจจะไม่ได้หวานมาก แต่ค่อนไปทางหวาน เหมาะกับการเป็นร้านนั่งชิวๆแล้วก็แบบ มุมถ่ายรูปเยอะ
ร้านใหญ่มาก
ร้านใหญ่
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แบบแต่งร้านเหมือนเขากำลังแต่งอยู่นะ ยังไม่เสร็จดีเลย
ใช่
แต่โซนข้างในก็ถือว่ากว้างขวางนะ นั่งทำงานได้สบายๆอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วไม่แน่ใจ ตอนนี้ฝนมันลงเม็ดอยู่ ถ้าเกิดฝนมันหยุดแล้วเนี่ย เราก็จะไป ถนนคนเดิน เอ้ย ไม่ใช่
ไปงานอืม
งานบวงสรวงนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะหาอะไรตอนเย็นกินก่อน
มันมีตลาด เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเราจะไปหาข้าวเย็นกินแถวนั้นไหม เราไปเดินเล่นแถวนั้น หรือว่าเราจะไปหาร้านนั่งกินตอนเย็น
อืม
เนาะ ไป ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วก็คือฝนตกครับ ตกมาสักพักหนึ่งแล้ว มันไม่มีทีท่ามันจะเบาลงเลย เราก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนเย็นเนี่ยเราจะไป เดินงานบวงสรวงได้ไหม จะมีของอะไรให้เรากินไหมนะ แต่เราก็ปักหมุดไว้ที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าที่นู่นมันฝนตก เราจะไปแวะดูร้านโคขุนปอจุก <laughs> เห็นรีวิวมันดีนะ แล้วก็เป็นร้านเนื้อย่างเนาะ ไป
ดูฝั่งนู้นแบบ
บรรยากาศดีโคตร
บรรยากาศดีมากแต่แบบท่าเรือมันยังไม่เปิด
โคตรเสียดาย
ก็เลยคุยกันว่าจะไม่ข้ามไปแหละ
ลังเล เพราะว่ามันต้องไปข้ามที่สะพาน แล้วก็แบบต้องไปต่อรถ ต้องไปเหมารถเข้าเมืองนู่นนี่อีก เป็นบรรยากาศที่มีแบบม่านหมอกเนาะ
นี่ว่าถ้าแบบเป็นสายแบบ adventure แบบชอบเที่ยวอย่างเงี้ย
สายเที่ยวเขาเที่ยวป่าเที่ยวถ้ำอะไรเงี้ย
ถ้าไปฝั่งฝั่งนู้นน่าจะโอเค
ไปงั้นเรากลับโรงแรมก่อน เอาเลย เอาจริงนะ ตั้งแต่บ่ายนะ ฝนก็ยังตกอยู่ ยังไม่หยุดตกเลย แต่มันก็เบาลงบ้างนะ เหมือนแบบฟ้าจะเปิดแต่ก็ยังแบบอึมครึมมาก
ใช่ใช่ ถ้าสมมติเริ่มรำแล้วฟ้าเปิดนี่แบบ
นะ สุดขลัง แต่ยังตกอยู่ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้เรามาเดินตลาด ที่เป็นเหมือนแบบเปิดท้ายอะเนาะ
ใช่ใช่ขายตลาดนัด
ก็มีของกินมี เหมือนตลาดนัด มีของกิน มีของขายทั่วไป ว่าจะหาอะไรรองท้องก่อน เผื่อ เราจะไปร้านช้า เผื่อจะติดขบวนติดอะไรแบบนี้นะ ก็เลยว่า เฮ้ย ลองท้องสักหน่อย ของกินก็เยอะอยู่ เดี๋ยวเดินดูของกินกัน ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
ปราศจากสารบอแหลก
เดี๋ยวรู้กัน ไหนชิมสิ
อ้าวหายไปลูกนึง อืม
ใช้ได้นะ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ตอนนี้เรารอเดี๋ยวไปดูขบวน
อืม
ที่เขา ทำพิธีรำบวงสรวงอะนะ ตอนนี้ก็เหมือนเชิญประธานนู่นนี่มาตัดริบบิ้นอะไรของเขาก็ว่ากันไป
อืม
อร่อย รองท้องได้ดี เยี่ยมเลย
เอออร่อยเลยอ่ะ
Since you came into my I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. And I will never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
ข้าวผัดเนื้อโคขุน
อร่อยไหม
ข้าวผัดร้านข้าวผัดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ข้าวแห้งๆใช้ได้เนาะแล้วนี่ เมื่อกี้ที่ลงไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเนื้อส่วนไหนเป็นส่วนไหนแต่เดี๋ยวชิมกันเลยนะแล้วก็จะได้แยกย้ายกันไปกิน <laughs> หิว กระทะดีมากเลยนะมันเป็นดาดกับเป็นจุ่ม
อืม
มันเอาแบบลวกลวกข้างในได้จิ้มแจ่วเมื่อกี้แอบชิมแล้วอร่อยมาก
ดีไหม กินบ้าง
ไป พอ
มันมีเนยด้วยนะ อืม อืม อืมดี
หลังจากไปกิน เนื้อย่างเนาะ เอาจริงๆ บรรยากาศถ้าฝนไม่ตกนะโอ้มันจะเป็นอะไรที่แบบครึกครื้นมากเลยตั้งแต่ช่วงเย็นนะ
ใช่
แต่คือเรากลับมานี่งานเขาก็เลิกจบกันไปหมดละ
ใช่
มันก็มีตลาดเริ่มกลับมาเปิดที่เราเดินเดินกันอยู่นี่ก็คือตลาดตรงนั้นแหละเริ่มกลับมาเปิดคนก็เริ่มมาเดิน
คนเริ่มมาเดินเยอะ
ใช่ feel เหมือนงานย่าโมโคราชนั่นแหละเนาะ
ใช่
แต่เสียดายฝนมันตก
<laughs>
เสียดายอย่างเดียวตอนพิธีฝนตกแล้วฝนไม่ตกนะแล้ว perfect มาก อันนี้เราก็ออกมาสำรวจนู่นนี่นะหาของเข้าไปกินที่ห้องพักก็เดี๋ยวเราก็จะกลับห้องกัน เดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นที่ แปลกตาที่สุดที่เคยเห็นมาใช่เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เออ
อ๋อ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านเรา แอบถ่าย สีสันมันจะแบบ earth tone earth tone อะ สวยมากสวยมากแล้วก็มีชั้นบนด้วยขายแบบอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเนาะ ไม่รู้ขึ้นไปดูก่อน อ๋อเปียกฝนนี่หรอ เฮ้ย นี่ จุดชมวิวแม่งของจริงว่ะ กลางคืนก็สวยคิดว่ากลางวันก็น่าจะสวยแต่แบบมันมีต้นไม้บังน้ำโขงนิดหน่อยนะแต่ถือว่าสวยมาก ไปเดี๋ยวลงไปซื้อของแล้วเดี๋ยวกลับห้องละ โอเคครับตอนนี้เราถึงที่พักแล้วโอ้วันนี้ เดินแบบสุดๆ
เยอะมาก
เดินไปสุดทางใช่ไหมตอนฝนตกตอนเย็นนะแล้วเราก็ไปกินข้าวใช่ไหมช่วงที่เขามีพิธีมีนู่นนั่นนี่กันใช่ไหมกลับมางานก็เลิกแล้วเราก็เลยเดินย้อนไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นถนนคนเดิน พาเข้าเซเว่นเมื่อกี้นะครับโดยรวมถือว่างานใหญ่นะ แต่เหมือนจะขาดการประชาสัมพันธ์เพราะส่วนตัวเราเองก็ไม่รู้ว่ามันมีงานวันนี้คือแค่บังเอิญมาแล้วก็มีงานพอดีไม่รู้เลยมาแบบรู้เอาก็ตอนออกจากวัดพระธาตุนั่นแหละนะว่าแบบเฮ้ยมีงานนู่นนี่อะไรก็เลยรีบหาที่พักก็เลยมาอยู่ตรงนี้กันสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ Day 2อันนี้แหละนครพนม <laughs> ยังไงคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีแวะนิดหน่อยแล้วก็จะยิงยาวกลับโคราชแต่ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนจะได้แวะไหนบ้างยังไงก็ฝากรอติดตามรถทริปของวันพรุ่งนี้กันด้วยนะครับในคลิปหน้าก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย